ปลาทูน่าดำ หนึ่งในอาหารเลิศรสที่ชาวไต้หวันชอบรับประทาน นิยมนำไปทำซาชิมิทูน่า ฤดูการจับปลาทูน่าดำที่เมืองผิงตงในปีนี้ ชาวประมงจับปลาทูน่าดำได้กว่า สามพันแปดร้อย ตัว เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสี่ ปีที่จับปลาทูน่าดำได้เกิน สามพัน ตัว สมาคมประมงเขตตงกังเมืองผิงตงประเมินว่าอาจจับปลาทูน่าดำได้มากกว่า สี่พัน ตัวเลยทีเดียว คาดว่าสาเหตุมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้คนจึงไม่ค่อยออกเรือไปหาปลา สิ่งแวดล้อมทางทะเลไม่ถูกทำลาย ทำให้ปริมาณปลาที่จับได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามถึงแม้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้น แต่สังคมยังต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดรุนแรง ทำให้ความต้องการบริโภคปลาทูน่าดำลดลงอย่างมาก ปริมาณที่ขายได้ลดลงครึ่งหนึ่ง และราคาก็ลดลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเช่นกัน เจิ้งอี้เฉิน เลขานุการบริหารสมาคมประมงเขตตงกังกล่าวว่า ในปีนี้นับจนถึงขณะนี้ ชาวประมงจับปลาทูน่าดำได้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ตัว แต่สถานการณ์โควิด ทำให้ร้านอาหารเงียบเหงา ตลาดปลายิ่งแทบร้าง ทำให้ราคาลดฮวบลงถึงครึ่ง ชาวประมงไม่อยากออกเรือ รายงานโดยกัญจยากฤษยาคม ทีมข่าว Rti